มาถ่ายอ่ะ
สวัสดีครับ
พูด ได้
ลูกแมวก็มาเล่นครับ นี่ คนเล่นครับ แมว3 ขวบอยู่ครับ
ระวังค่ะเขาจะกระโดดค่ะ
แมวกระโดดขึ้นไปต้น แล้วก็ตกลงมา
เจ้าแมวตัวนี้เขาชื่อว่าน้องอาคิร่านะคะ
หนูรู้หนู
เขาก็อายุ3 ขวบค่ะ
ทำหนูทำ
ตอนนี้เขาก็มาเล่นในสวนกับน้องสเวนอุ๊ยแล้วก็เจอผึ้งแมลงค่ะตัวหนึ่ง
แมวก็เจ้า
เขาก็จะตบ เขาจะตบ
แล้วก็เลีย แล้วก็เจ้านี่ เจ้าไป ที่กลาง
เขาจะกระโดดไหมคะคุณคิดว่าเขาจะกระโดดไหมคะ
ระวังจะกระโดด
กระโดดไหมคะเขา
กระโดด
เล็งเต็มที่เลย
มา
เล็งเต็มที่เลย
คุณกระโดด
เล็งเต็มที่เลย เล็งเต็มที่เลย ตาเหลือกแล้วค่ะ
แมวก็ยิน
เสียงอะไร ได้ยินเสียงอะไร เสียงอะไร
ดูกล้องสิ แมวก็ดูทางนน
ปกติแมวเขาจะกระโดดต้นไม้ง่ายดายมากๆเขาจะกระโดดสูงมากๆเลยค่ะประหนึ่งเป็นนก นั่นเองนะแต่ว่าเขาลืมไปว่าเขาเป็นแมว
แมวตุชตุชกรุช เดี๋ยวเราอยู่ในสวนนะครับ
ไม่ถ่ายมาทางนี้สิลูก
สวน มี คนมาเล่นแมว ตาเหลือง มานอนทั้งคืนที่ห้องหนู ห้องหนูใหญ่ที่สุด มันก็มีคลิปแม่ครูชีครับ กับมีคลิปแมวด้วยเวลาชอบคลิปนี้ครับ
ให้กดอะไรคะถ้าชอบให้ทำยังไงคะ
นะ กดไลค์ กับกดกระดิ่งครับให้มันติ๊งติ๊ง กับกดอบูบัตให้มันเป็นมันมีปุ่มสีแดงมันเวลากดมันก็จะเป็นสี แบบแมว มันก็แบบสีแมว สีหูแมวนี่ แมวก็ได้ของกิน
วันนี้เราก็จะมีคลิปแมวยาวนิดนึงนะคะว่าแมวช่วงหน้าร้อนในประเทศ เยอรมันเขาก็จะชอบมานั่งในสวนเหมือนกันกับ
ทั่ววันนี้เราก็ไม่แค่ถ่ายแมววันนี้เราก็จะถ่ายเล่นปืนกับแม่ <laughs> นี่
นี่ไซเกนอย่างนี้สิคะเนี่ยอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมาเล่น
ปิ้ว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  มี6 ปืน
พอแล้วลูกพอละ พอละ
อีกนิดหนึ่ง
ไม่จบพอแล้วค่ะ
ตอนนี้
นี่ก็วุ่นวายกับคนกับแมวอ่ะฮะ
ก็จบแล้วครับ คลิปนี้ก็แค่สั้นแป๊บหนึ่ง แล้วก็จบนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย ลูกแมวบอกบ๊ายบายสวัสดีครับ